สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูกะทินะคะ ในสัปดาห์นี้นะ เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องเดิมอยู่อยู่ในหน่วยเดิมอยู่นะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันเรื่องอะไรอ่ะหลายคนก็อาจจะนึกออกว่าเอ๊ะเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับวงกลมใช่ไหมเอ่ยอ่าใช่แล้วนะคะ นักเรียนสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังคงเรียนในเรื่องของวงกลมเหมือนเดิมเลย แต่ว่าจะเป็นเรื่องในอ่าเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปวงกลมนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทวนความรู้กันก่อนนะ นักเรียนในคลิปที่แล้ว นักเรียนได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าการหาความยาวรอบรูปนะคะ หาได้อย่างไรนะ ยังจำสูตรกันได้ไหมเอ่ยอ่าเป็นวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงแบบนี้ แล้วกำหนดให้ อ่ะ อาหน่วยตรงนี้คืออะไรคะ ก็คือรัศมีนั่นเองนะคะ คือรัศมีรัศมีของวงกลม ถ้ารูปวงกลมนี้มีรัศมี อา หน่วย อยากจะทราบว่าแล้วความยาวรอบรูปของรูปวงกลมนี้นั้นยาวเท่าไหร่คะอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกช่วยคุณครูคิดนะคะอ่า มาแล้วความยาวรอบรูปของวงกลมนี้นะคะ นักเรียนก็จะเท่ากับสอง พาย อาร์ นั่นเองนะคะ หลายคนคงตอบคุณครูในใจนะอ่ะโอเคนะคะ วันนี้เราทบทวนไปแล้วเริ่มแรก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ความรู้ในเรื่องของความยาวรอบรูปของวงกลมนะคะ เพื่อที่จะหาพื้นที่ของวงกลมเช่นกันนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าเอ๊ะสูตรการหาพื้นที่นั้นเป็นยังไงนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะว่าที่มาของสูตรที่เราใช้กันทุกวันนี้นะมันเป็นยังไง อ่ะนักเรียนเห็นไหมเอ่ยคุณครูมีวงกลมหนึ่งวงตอนนี้นะเป็นวงกลมสีขาวตรงนี้นะคะ จากนั้นนักเรียนคุณครูก็แบ่งรูปวงกลมนะคะ รูปนี้ให้มีกี่ส่วนเท่ากันเอ่ยอ่ะ มีกี่ส่วนคะลองนับดูนะ อ่ามีสิบหกส่วนนักเรียนคุณครูก็แบ่งให้รูปวงกลมนะมีสิบหกส่วนเท่าๆกันเลยแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้คุณครูก็ระบายสีเป็นสีเหลืองตรงนี้นะคะ อ่าครึ่งหนึ่งของวงกลมอ่ะครึ่งหนึ่งก็คือกี่ช่องเอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดช่องนะคะครูก็ระบายสีเป็นสีเหลือง จะเห็นว่าวงกลมรูปนี้นะ แบ่งเป็นสองซีกแล้วนะ ซีกหนึ่งครึ่งวงกลมหนึ่งเป็นสีเหลือง แล้วก็ครึ่งวงกลมหนึ่งเป็นสีขาวนะคะ จากนั้นนักเรียนดูนะ คุณครูก็ได้แบ่งนักเรียน นำรูปชิ้นส่วนเนี่ยมาตัดแล้วก็นำมาแบ่งแบบนี้นะคะ แล้วนำมาเรียงกันนำมาติดกันชิ้นส่วนนะคะ ชิ้นส่วนของวงกลมที่เราได้แบ่งไป สิบหก ชิ้นเมื่อกี้นี้นำมาตัดแล้วก็นำมาเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ เรียงสลับกันเลยอ่ะสีขาวสีเหลืองสีขาวสีเหลืองสลับกันไปให้ครบทั้ง สิบหก ชิ้น ทีนี้อยากให้นักเรียนสังเกตว่าเมื่อคุณครูนำมาปะติดปะต่อกันแบบนี้แล้วเนี่ยนักเรียนเห็นไหมเอ่ยว่ามันมีลักษณะคล้ายรูปอะไรอ่ะดูนะ เดี๋ยวคุณครูจะใบ้ให้โดยการ อ่ะลากส่วนของเส้นตรงสีดำตรงนี้ตรงขอบของรูป จะเห็นได้ว่ามันมีลักษณะคล้ายรูปสี่เหลี่ยมอ่ะรูปสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองนักเรียนเห็นไหมคะว่าคุณครูนำมาเรียงกันแล้ว มันมีลักษณะคล้ายกับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานอ่ะทีนี้ นักเรียนดูนะสังเกตดูว่า ไอ้พื้นที่ของรูปวงกลมตรงนี้นะคะ ก็คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองอ่ะเป็นยังไงนักเรียนดูนะคุณครูก็นำชิ้นส่วนของวงกลมตรงนี้ทั้ง สิบหก ชิ้นที่ได้แบ่งเมื่อกี้เลยนี่นะแล้วนำมาเรียงกันเป็นแบบนี้ มีลักษณะคล้ายพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะอ่ะดูนะว่ามันคือพื้นที่เดียวกัน แต่ว่าคุณครูแค่นำมาจัดให้มันเป็นอีกรูปหนึ่งเท่านั้นเองนะคะอ่ะ นักเรียนยังจำได้ไหมว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานมีสูตรยังไงอ่ะถ้าคุณครูอยากทราบว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานนี้ อ่ะก็คือความยาวฐานคูณความสูงนั่นเอง ยังจำได้กันใช่ไหมเอ่ย พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานนะ ความยาวฐานคูณความสูง ความยาวฐานก็คือส่วนตรงนี้นักเรียน ตรงนี้นะเราจะเรียกว่าความยาวฐาน แล้วความสูงของเขาล่ะคือตรงไหนคะ อ่ะความสูงก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะ ระยะตรงนี้นะก็คือความสูงนะคะอ่ะทีนี้เราได้แล้วถ้าเราอยากจะทราบพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน เราก็ใช้ความยาวฐานคูณความสูงนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ความยาวฐานนักเรียนเราจะทราบได้ยังไง จริงๆแล้วนะคะ ความยาวฐานนะก็คือ ครึ่งหนึ่งของความยาวรอบรูปวงกลมเป็นยังไงนักเรียนดูนะตรงนี้ ความยาวฐานคือส่วนฐานของสามเหลี่ยมสีเหลืองๆตรงนี้เห็นไหมคะอ่ะส่วนนี้นะมันคือครึ่งหนึ่งนักเรียนมันคือครึ่งหนึ่งของความยาวรอบรูปวงกลมก็คือส่วนตรงนี้นักเรียนเห็นไหมว่ามันเป็นฐานของสามเหลี่ยมอ่ะครึ่งหนึ่งตรงนี้นะคะ คือความยาวฐานนั่นเองดังนั้นถ้าเราจะหาความยาวฐานในรูปนี้ เราก็อ่ะทราบได้เลยว่ามันคือครึ่งหนึ่งของความยาวรอบรูปวงกลมนะคะอ่ะทีนี้ ความสูงเราก็จะคูณด้วยรัศมีของวงกลมเอ๊ะทำไมมันเป็นรัศมีของวงกลมยังไงนักเรียนลองดูดีๆนะว่าส่วนตรงนี้เนี่ยตรงนี้ จากสามเหลี่ยมมาตรงฐานรูปสามเหลี่ยมตรงนี้เมื่อลากมาแล้วมันก็คือรัศมีนั่นเองมันก็คือรัศมีของรูปวงกลมนั่นเองระยะตรงนี้นะคะดังนั้นความสูงตรงนี้เราก็เทียบได้ว่ามันคือรัศมีของวงกลมอ่ะทีนี้เราก็จะได้สูตรมาว่าครึ่งหนึ่งของความยาวรอบรูปวงกลมก็คือครึ่งหนึ่งคือเศษหนึ่งส่วนสองนะคะความยาวรอบรูปของวงกลมก็คือสอง พาย r ก็จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณสอง พาย r และคูณ อ่านักเรียนดูนะ คูณรัศมีของวงกลมนะคะคูณรัศมีของวงกลมก็คือ r นั่นเองแล้วเราก็มาทำสูตรให้มันสั้นลงโดยการตัดสองนะเห็นไหมว่ามันตัดทอนกันได้นะคะตัดทอนกันได้อ่ะสองตัดสองตรงนี้ก็เหลือหนึ่งก็หมดไปก็จะเหลือแค่ พาย r นั่นเอง พาย r คูณกับ r นะคะ พาย r คูณกับ r ใกล้จะถึงสูตรการหาพื้นที่วงกลมของเราแล้วนักเรียนก็จะได้ว่าพายคูณ r คูณ r นั่นเองนะคะคูณ r สองครั้งแล้วก็นำมาเขียนเรียงกันแบบนี้นะคะ อ่ะและสุดท้ายเราก็จะได้สูตรแบบนี้มาเลยก็คือพาย r กำลังกำลังสองนะคะก็คือ r คูณ r คูณกันสองครั้งแสดงว่ามันจะยกกำลังสองนั่นเองนะคะก็จะได้สูตรมาว่าพื้นที่ของรูปวงกลมนักเรียนเมื่อกี้นี้นะเราหาพื้นที่ของอ่าสี่เหลี่ยมด้านขนานตรงนี้ใช่ไหมคะแต่อย่างที่บอกไปข้างต้นว่าไอ้พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานตรงนี้มันก็คือพื้นที่ของรูปวงกลมนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนี้ได้เราก็จะได้พื้นที่ของรูปวงกลมนั่นเองนะคะซึ่งมันเป็นที่มาของสูตรที่เราจะใช้ในการหาพื้นที่ของรูปวงกลมก็คือ พาย r กำลังสองนั่นเองอ่ะโอเคนะนักเรียนก็ได้ทราบที่มาของสูตรแล้วว่าเอ๊ะ พาย r กำลังสองนี้มันมายังไงนะทีนี้เมื่อทราบสูตรแล้วเดี๋ยวเราไปลองหาพื้นที่ของรูปวงกลมกันเลยดีกว่าอ่ะ ข้อนี้เขาบอกว่าให้หาพื้นที่ของรูปวงกลมโดยกำหนดค่าพายประมาณยี่สิบสองส่วนเจ็ดอ่ะค่าพายนักเรียนมันมีค่าประมาณสองค่าที่เรานิยมใช้กันนะก็คือยี่สิบสองส่วนเจ็ดกับ สามจุดหนึ่งสี่ แต่โจทย์ข้อนี้เขากำหนดพายมาให้แล้วว่าจะต้องมีค่าประมาณยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูวงกลมรูปนี้กันดีกว่าว่าเขากำหนดอะไรมาให้บ้าง เขาก็ลากเส้นสีแดงตรงนี้และเขากำหนดมาให้ว่าระยะห่างจากจุดๆตรงนี้นะไปจนถึงเส้นรอบวงนะมันมีความยาว สิบสี่ เซนติเมตรซึ่งเส้นตรงนี้นักเรียนมันก็คือรัศมีของรูปวงกลมนั่นเองอ่ะทีนี้เราทราบรัศมีแล้วเราก็สามารถหาพื้นที่ของรูปวงกลมได้เลยโดยใช้สูตรเมื่อกี้นี้เลยก็คือ พาย r กำลังสองนะคะอ่ะทีนี้เราก็นำตัวเลขมาแทนค่าลงในสูตรเลย ข้อนี้เขากำหนดให้พายเท่ากับประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เราก็ใส่ไปเลยว่า ยี่สิบสองส่วนเจ็ด r กำลังสองก็คือรัศมีคูณกันสองครั้งซึ่งข้อนี้รัศมีก็คือ สิบสี่ นั่นเองอ่ะเราก็นำสิบสี่นะคะมาคูณกันสองครั้ง จากนั้นเราก็ทำการหาคำตอบได้เลยแต่นักเรียนเดี๋ยวครูจะช่วยตัดทอนก่อนนะถ้านักเรียนต้องดูนะว่าการคูณแบบนี้อ่านำมาคูณกันนี้มันสามารถตัดทอนกันได้หรือเปล่าถ้าตัดทอนได้ก็จะทำให้นักเรียนหาคำตอบได้ง่ายขึ้นนะคะอย่างข้อนี้ตัดทอนอะไรได้บ้างอ่ะเจ็ด กับสิบสี่นักเรียนเราก็นำเจ็ดมาหารเจ็ดหารเจ็ดได้เท่ากับหนึ่งตัดทอนแล้วได้หนึ่งตรงนี้ตัดทอนแล้วเจ็ด สอง สิบสี่ก็จะเหลือสองดังนั้นเมื่อเราตัดทอนแล้วเราก็จะได้ยี่สิบสองคูณสองคูณสิบสี่นักเรียนก็สามารถหาคำตอบได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะนำมาคูณกันเลยนะยี่สิบสองคูณสองคูณสิบสี่ก็จะได้ประมาณหกร้อยสิบหกตารางเซนติเมตรอ่ะย้ำว่าหน่วยของเขานักเรียนหน่วยของเขานะคะเป็นตารางเซนติเมตรแล้วนะก่อนหน้านี้ที่เราเรียนในเรื่องของความยาวรอบรูปวงกลมเรายังใช้เป็นเซนติเมตรอยู่แต่ถ้าเราหาพื้นที่ของรูปวงกลมเราก็จะต้องใช้คำว่าตารางนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นตารางเซนติเมตรตารางเมตรนะคะก็อยู่ที่ว่าโจทย์เขากำหนดหน่วยอะไรมาให้เรานะคะข้อนี้เราก็ตอบเลยได้เลยว่าพื้นที่ของรูปวงกลมประมาณหกร้อยสิบหกตารางเซนติเมตรนะคะอ่ะโอเคนะผ่านไปแล้วข้อแรกง่ายมากเลยเขากำหนดรัศมีมาให้เราแล้วนะคะเราก็นำมาแทนค่าในสูตรได้เลยทีนี้ลองดูข้อนี้กันบ้าง เหมือนเดิมเลยกำหนดค่าพายประมาณยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะคะอ่ะ ดูนะ วงกลมรูปนี้เขากำหนดอะไรมาให้เอ่ยใช่รัศมีของเขาหรือเปล่า อ่ะ มันไม่ใช่รัศมีนะแต่มันคือเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองอ่าเขากำหนดเส้นผ่านศูนย์กลางมาให้ สี่จุดเก้า เซนติเมตรอ่ะกำหนดมาให้แล้วทีนี้เอ๊ะในสูตรของเรามันไม่มีเส้นผ่านศูนย์กลางแล้วเราจะหายังไงล่ะ ใช้สูตรเดิมเลยนักเรียน พาย r กำลังสอง อ่ะเขาไม่ได้กำหนดรัศมีมาให้เราแต่เราก็สามารถหารัศมีได้ด้วย อาการใช้เส้นผ่านศูนย์กลางนี้นะทำยังไงเราไปดูกันพายตรงนี้นักเรียนพายตรงนี้เราก็แทนไปเลยเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ r กำลังสองก็คือรัศมีคูณกับสองครั้งแต่ข้อนี้เขาให้เส้นผ่านศูนย์กลางมาเส้นผ่านศูนย์กลางนั้นก็คือสองเท่าของรัศมีนั่นเองดังนั้นเราจะหารัศมีได้โดยนำ สี่จุดเก้า ตรงนี้มาหารสองนะคะเราก็จะได้รัศมีแต่เราไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งหารนะคะนั่งหารก่อนแล้วนำมาใส่ นำมาแทนค่าเราก็สามารถเขียนแทนค่าแบบนี้ไปได้เลย สี่จุดเก้า หารสองส่วนสองแบบนี้นะคะก็คือรัศมีนั่นเองนะก็คือรัศมีนะนำเส้นผ่านศูนย์กลางมาหารสองมาส่วนสองนะเราก็จะได้เป็นรัศมีอ่ะคูณกับ สี่จุดเก้า ส่วนสองเหมือนเดิมเลยก็คือรัศมีคูณกันสองครั้งแบบนี้เห็นว่าเลขเยอะๆแบบนี้แต่จริงๆแล้วนักเรียนเราสามารถตัดทอนได้อ่ะตัดทอนยังไงนักเรียนดูนะเริ่มจากตัดทอนเจ็ดกับ สี่จุดเก้า ก่อนเราจะนำเจ็ดมาหารนั่นเองเจ็ดหารเจ็ดได้เท่ากับหนึ่ง เจ็ดหาร สี่จุดเก้า ได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด อ่าได้ ศูนย์จุดเจ็ด นะย้ำนะมันมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งด้วยบางคนอาจจะอ่าผิดพลาดใส่เป็นเจ็ดนะแต่นักเรียนดูนะว่ามันมีจุดทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนักเรียนก็จะต้องใส่ ศูนย์จุดเจ็ด นั่นเองทีนี้ตรงไหนตัดทอนกันได้อีกบ้างคะ อ่ะสังเกตดูนะมีสองกับยี่สิบสองใช่ไหมเอ่ยที่มันสามารถตัดทอนกันได้เราก็นำสองไปหารเลยทั้งสองแล้วก็ยี่สิบสองหารสองเหลือหนึ่งและหารยี่สิบสองตรงนี้ก็คือได้สิบเอ็ดนะอ่าสอง สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะคะเราตัดทอนกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะมันก็จะเหลือสิบเอ็ดคูณ ศูนย์จุดเจ็ด คูณ สี่จุดเก้า แล้วส่วนด้วยสองนะคะแบบนี้เราก็จะได้คิดเลขได้รวดเร็วขึ้นนะอ่ะคุณครูก็คิดเลขมาให้แล้วได้เป็น สิบแปดจุดแปดเจ็ด ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะอ่ะเราก็เขียนต่อไปได้เลยว่าพื้นที่ของรูปวงกลมประมาณ สิบแปดจุดแปดเจ็ด ตารางเซนติเมตรนะคะอ่ะเมื่อกี้นี้กำหนดรัศมีมาให้ อ่ะแทนเข้าไปในสูตรได้เลยข้อนี้กำหนดเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางมาให้นักเรียนก็ต้องนำมาส่วนสองก่อนนะอย่าลืมว่าจะต้องนำมาส่วนสองก่อนนะคะ อ่ะทีนี้ ลองมาดูโจทย์อีกแบบหนึ่ง โจทย์ข้อนี้นักเรียนกำหนดให้พายประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เหมือนเดิมเลยแต่รูปนักเรียนลองสังเกตดูรูปนี้นะเขาไม่ได้ให้ทั้งรัศมีและไม่ได้ให้เส้นผ่านศูนย์กลางมาเลยเอ๊ะจะทำยังไงล่ะคราวนี้หาได้ไหมคะ อ่ะเราหาได้เขากำหนดความยาวรอบรูปมาให้คือ แปดสิบแปด เซนติเมตรนะคะคือความยาวรอบรูปของรูปวงกลมรูปนี้นะแล้วเราจะหาได้ยังไงอ่ะเราลองมาดู ข้อนี้กัน เราต้องเริ่มจากการหาความยาวรอบรูปก่อนนะคะนำมาหาความยาวรอบรูปเพื่อที่จะหา R นั่นเอง เพื่อที่เราจะได้ทราบว่า R คือรัศมีในวงกลมรูปนี้นะคะเขามีรัศมีเท่าไหร่นะคะ เราก็ใช้ความยาวรอบรูปเท่ากับสอง พาย r ความยาวรอบรูปเขากำหนดมาแล้วก็คือ แปดสิบแปด นั่นเอง เท่ากับอ่านำมาตัวเลขมาแทนค่าในสมการเลยนะคะ จะใช้ประมาณนะนักเรียนเราจะใช้ประมาณนะ ประมาณสอง พายก็คือ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด นั่นเอง และ R คือสิ่งที่เราต้องการหาเราไม่ทราบใช่ไหมคะอ่า R เราไม่ทราบเขาไม่ได้ให้มา เราก็ใส่ไปเลยว่าคูณ R อ่ะทีนี้เราได้สมการแบบนี้แล้ว เราก็ทำการหา R ได้เลยอ่ะครูก็นำย้ายมา R มาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ แปดสิบแปด นักเรียนอยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงข้ามกับฝั่งของ R แบบนี้นะคะ แล้วสองนี้มายังไง มันสองตรงนี้มันคูณอยู่นักเรียนก็จะต้องนำมาหารนั่นเองอีกฝั่งหนึ่งนะอ่ะมันคูณอยู่เห็นไหมคะในสมการนักเรียนก็จะต้องนำมาหารนั่นเองอ่ะก็จะได้แปดสิบแปดหารด้วยสองนะส่วนด้วยสองคูณกับอ่ะเจ็ดตรงนี้หารอยู่นักเรียนก็จะต้องไปคูณอ่ะและยี่สิบสองตรงนี้มันคูณอยู่นักเรียนก็จะนำมาหารนั่นเองนะคะ นักเรียนจะต้องแก้สมการก่อนนะ อยู่ที่ว่าใครถนัดแก้แบบไหนเลยนะคะ เพื่อที่จะหา R นั่นเองนะอ่ะคุณครูก็ทำการตัดเลยตัดทอน ยี่สิบสอง ตัดทอนไปแล้ว ตรงนี้เป็นสี่และตัวเองก็เหลือหนึ่งอ่ะทีนี้ต้องยังมีตรงไหนที่ตัดทอนกันได้อีกบ้างคะอ่ะสองกับสี่ใช่ไหมเอ่ยอ่ะสองตรงนี้ตัดทอนกับสี่ก็จะเหลือหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ก็จะเหลือสองทีนี้ง่ายขึ้นแล้วนักเรียนก็จะเหลือสองคูณเจ็ดนั่นเองนะคะ ดังนั้นรัศมีของข้อนี้ก็คือสิบสี่นั่นเองนะ สอง เจ็ด สิบสี่ เราหา R ได้แล้วจากการแก้สมการนะ ความยาวรอบรูปเท่ากับสอง พาย r นะคะอ่ะทีนี้เราทราบ R แล้วก็ง่ายเลยใช่ไหมเอ่ยอ่ะเราก็มาหาพื้นที่ของรูปวงกลมได้โดยใช้สูตร พาย r กำลังสองเลยอ่ะก็แทนค่าเข้าไป พายก็คือยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะคะ คูณกับ r สองตัว r สองครั้งก็คือสิบสี่อ่ะเราหามาได้แล้วนะเมื่อกี้ r มันคือรัศมีคือสิบสี่ก็คูณสิบสี่ไปเลยสองครั้งแบบนี้นะทำการตัดทอนตัวเลขให้ง่ายขึ้นคือเจ็ดกับสิบสี่ตรงนี้เหลือหนึ่ง สิบสี่ตัดไปเหลือสองนะ ก็คูณกันก็จะได้ คำตอบคือ หกร้อยสิบหก ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะ ข้อนี้พื้นที่เราหาได้แล้วนะ ไม่ว่าเขาจะให้เป็นรัศมีมา ให้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางมา หรือให้ความยาวรอบรูปมา เราก็สามารถหาพื้นที่ของรูปวงกลมได้นะคะ ข้อนี้นะ ให้ความยาวรอบรูปมานักเรียนก็จะต้องนำไปแทนค่าก่อนเพื่อที่จะหาค่าของ R เมื่อได้ R มาแล้วเราก็นำมาแทนค่าในพื้นที่ในสูตรพื้นที่ของรูปวงกลมนะคะ เหมือนโจทย์ข้อนี้เลยนะ อ่ะโอเคนะ เราก็เจอโจทย์ไปแล้ววันนี้นะสามรูปแบบด้วยกันนะคะ นักเรียนเรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันไปดีกว่าในคลิปนี้นะสิ่งที่ได้เรียนรู้เลยหลักๆ นักเรียนอยากให้นักเรียนจำสูตรให้ได้นะ สูตรการหาพื้นที่ของรูปวงกลมเท่ากับ พาย r กำลังสองนั่นเอง จะแตกต่างจากความยาวการหาความยาวรอบรูปนะ ความยาวรอบรูปคือ สอง พาย r แต่การหาพื้นที่ของรูปวงกลมก็คือ พาย r กำลังสองนักเรียนอย่าจำสลับกันนะคะ ลองดูดีๆนะอ่ะ โดย r นี้นะก็คือรัศมีของวงกลมนั่นเอง ซึ่งค่าพายนักเรียน ที่ครูทำเป็นตัวอย่างให้มานะ มีแค่ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดแต่ถ้าหากว่าเขาไม่ได้กำหนดค่าพายมาให้ หรือว่าเขากำหนดค่าพายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ นักเรียนก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ แค่นำ สามจุดหนึ่งสี่ ไปแทนค่าในค่าพายนะ อยู่ที่ว่าเขากำหนดค่าพายเป็นค่าอะไรมาให้เรานะอ่ะโอเคนะคะ วันนี้นะ นักเรียนก็ได้สูตรของการหาพื้นที่ของรูปวงกลมไปแล้ว อ่าก็จะมีการบ้านให้นักเรียนทำก็คือใบงานที่ห้านั่นเองในเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปวงกลม ไม่ยากนะนักเรียนคุณครูได้ทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างไปแล้วสามข้อเหมือนที่มีในใบงานเลยนะคะ นักเรียนสามารถดูแล้วก็นำไปปรับในโจทย์ในใบงานได้เลยอ่ะมีอยู่สามข้อเท่านั้นนักเรียนเป็นโจทย์สามรูปแบบคือกำหนดรัศมีกำหนดเส้นผ่านศูนย์กลางแล้วก็กำหนดความยาวรอบรูปนั่นเองอ่ะข้อที่หนึ่งกำหนดเป็นรัศมีมาให้ก็ง่ายมากเลยแทนรัศมีเข้าไปในสูตรเลยนะคือสิบสี่เซนติเมตรตรงนี้นะคะแล้วข้อสองเขาก็กำหนดเป็นอ่าเส้นผ่านศูนย์กลางมาให้นักเรียนก็อย่าลืมนำมาส่วนสองนะนำเส้นผ่านศูนย์กลางมาส่วนสองนะคะใช้สูตรเดียวกันเลยคือ พาย r กำลังสองนะ อ่ะข้อที่สามก็เหมือนกันกำหนดความยาวรอบรูปมาให้เราก็จะต้องนำอ่าความยาวรอบรูปนี้นะมาแทนค่าในอ่า สมการนี้ก่อนนะคะนำมาแทนค่าในสมการนี้ก่อนเพื่อที่จะหาค่า r นั่นเองนะคะเมื่อนักเรียนหาค่า r มาได้แล้วคือรัศมีของมันนักเรียนก็มาทำต่อโดยใช้สูตรการหาพื้นที่ของรูปวงกลมนะคะก็คือนำมานำ r มาแทนในสูตร พาย r กำลังสองได้เลยนักเรียนก็จะสามารถหาคำตอบได้ว่าพื้นที่ของรูปวงกลมรูปนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่ะโอเคนะนักเรียนอย่าลืมนะสูตรของพื้นที่วงกลมนะคะง่ายมากเลย พาย r กำลังสองถ้านักเรียนจำสูตรนี้ได้นักเรียนก็จะสามารถหาพื้นที่ของรูปวงกลมได้อย่างแน่นอนนะคะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะก็มีเพียงเท่านี้นักเรียนคุณครูหวังว่านักเรียนจะสามารถหาพื้นที่ของรูปวงกลมได้และย้ำว่านักเรียนจะต้องจำสูตรให้ได้นะความยาวรอบรูปการหาพื้นที่ของรูปวงกลมสูตรมันแตกต่างกันนะคะลองดูดีๆนะอ่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะอย่าลืมทำใบงานนะคะสามข้อเท่านั้นส่งคุณครูมานะคะ อ่าสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ